มาระโกบทที่ 3 ข้อ 1-2 แล้ว พระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาอีก และมีคนที่มือข้างหนึ่งลีบอยู่ที่นั้น คนเหล่านั้นคอยเฝ้าดูว่าพระองค์จะรักษาโรคให้คนนั้นในวันสะบาโตหรือไม่เพื่อจะหาสาเหตุฟ้องพระองค์ เมื่อถูกจิก วันสะบาโตเป็นวันหยุดพักผ่อนจากการงานของชาวยิว พวกเขาจะไปศาสนสถานที่เรียกว่าศาลาธรรมใกล้บ้านเพื่อนมัสการพระเจ้าในวัน สะบาโตวันหนึ่ง พระเยซูเข้าร่วมอย่างที่เคยปฏิบัติ และพบคนป่วยมือลีบข้างหนึ่งร่วมประชุมด้วยพระองค์สงสารเขาจึงรักษาเขาให้หายต่อหน้าคนเป็นอันมากหลายคนพากันอัศจรรย์ดีใจในสิ่งที่พระเยซูทรงแผ่ความเมตตาต่อคนป่วย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีมีคนกลุ่มหนึ่ง เฝ้าดู เพื่อจับผิดเพราะนักศาสนาชาวยิวแปลคำว่าหยุดพักจากการงาน รวมถึงหยุดทำความดีด้วยเขาหาว่าพระเยซูล่วงพระบัญญัติ พระเยซูจึงตรัสแก่พวกเขาว่า ในวันสะบาโตควรจะทำการดีหรือทำการร้ายควรช่วยเหลือชีวิต หรือทำลายชีวิต คนเราไม่ต้องทำไม่ดีถึงจะมีศัตรู เพียงแต่เราทำดีกว่าบางคนเราก็มีศัตรูแล้ว ขอให้เราจำไว้เสมอว่านกไม่จิกผลไม้ดิบมันเลือกเจาะเฉพาะลูกที่สุกแล้วเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่ไม่มีผลงานความสำเร็จ จะไม่มีใครสนใจไม่มีใครพูดถึงแต่เพราะผู้นั้น ทำความดีมีความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีนกบางชนิดคอยเจาะคอยจิกอย่างไรก็ตามอาจมีคนหวังดีวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจติเพื่อก่อวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์เป็นคนมีเหตุผลเราต้องเงี่ยหูฟังด้วยความถ่อมใจ ขอให้กำลังใจแก่ผู้เป็นเหยื่อกอที่ถูกจับผิด ถูกจิก และเจ็บอย่าสติแตกอย่าท้อใจ ในการทำดีแม้ถูกแปรเจตนาไปในทางผิดจงอย่ามีใจขมขื่น จงให้อภัยพระเจ้าผู้เปี่ยม ด้วยความชอบธรรมและยุติธรรมทราบทุกสิ่งเห็นทุกอย่างพระองค์เป็นผู้ประทานบำเหน็จตามการกระทำและตามเจตนารมณ์ของคนคนนั้น ถ้าพระเยซูคริสต์ยังไม่อาจหลีกเลี่ยงถูกจิกได้ เราคงหนีไม่พ้นเช่นกันแต่เราหลีกจากการตอบโต้ตาต่อตาฟันต่อฟันได้ด้วยการหันมาทำการดีตอบแทนการร้ายนะครับอาเมนครับทานพระพร